ครับ สวัสดีครับผม พลดลโชคพารวย59ในวันสงกรานต์นะครับ มีความสุขสนุกสุขสันต์มีความสุขสนุกสุขสันต์ในวันสงกรานต์กันนะครับ แต่ผมไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย นะครับ จะมาทำเลข ล่างของลอตเตอรี่รางวัลเลขลอตเตอรี่ไทยนะครับ เป็นเลขล่างนะครับผม ครับ ล่างนะครับ เพราะว่าล่างเนี่ยมันเป็นตัวเลขแค่2ตัวแต่มันทำยากมากนะครับ ก่อนอื่นนะครับจะมีความเตือนนะครับ ห้ามใช้นำไปเล่นการพนันนะครับ ใช้เป็นเพียงแนวทาง ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ ท่านที่ชมแล้วนะครับโปรดกดติดตามนะฮะกดติดตามช่องพลดลโชคพารวยให้ผมด้วยนะครับ กดตรงที่เขียนคำว่าติดตามนะครับ หรือเขาเรียกว่า Subscribe นะครับเพราะตอนนี้คนดูแค่คนติดตามแค่ไม่ถึงพันเลยครับ500 กว่าคนเองนะครับผม ครับเรื่องของเลขล่างนะครับ จะเริ่มกันนะครับ เริ่มจากสูตรของผมก่อนนะ เริ่มจากสูตรของผมเป็นสูตรเลขหลักสิบนะเดินดีมา ไกลนะครับนะฮะ เป็นหลักสิบนะ ซึ่งก็เข้ามา ซึ่งจะเข้ามาทุกงวดเลยนะ เนี่ยฮะ10 กว่างวด ย้อนหลัง9 งวดก็เข้าไม่ผิด แล้วก็เดินหน้ามาอีก10 กว่างวดเนาะ12 งวดนี่ก็ยังไม่ผิดเลยนะครับงวดนี้หลัก10ของผมคือ6 7 8 9 0 1 2เนี่ย6 7 8 9 0 1 2ผมเอาหลัก10ตัวนี้นะครับ มาตัดสูตร ใบนี้นะครับเขาเรียกว่าสูตรสำเร็จ สูตรที่ว่าโอกาสผิดยากมาก ปีหนึ่งอาจจะผิดแค่ไม่กี่ครั้งนะครับ แต่ว่ามีสิทธิ์ผิดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ผิดบ่อยๆแต่ถ้าออกเบิ้ลก็ผิดเหมือนกันอย่างงวดที่แล้ว99ไม่มีครับผม เห็นไหมฮะ ถ้าไม่ออกเบิ้ลเนี่ยโอกาสจะเข้าก็มีสูงครับ แต่ถ้าไม่ออกเบิ้ลก็มีผิดบ้าง แต่ไม่ผิดบ่อย ดังนั้นผมก็จะใช้เอา6 7 8 9 0 1 2เนี่ยตัดนะ ผมก็ตัดหลัก10เนี่ย0มีไหม1มี2มี3ไม่มี4มี5มี6มี7มี8มี9นั่นคือหลัก10ที่จะเหลือ ซึ่งเลขเนี้ยถ้าหลัก10ที่ทำสำเร็จแล้วนะจะเป็นเลขที่ตรงๆเลยไม่ต้องกลับนะ เพราะมันกลับให้แล้ว และวิธีการทำยังไงให้ได้ตัวเลขน้อยๆนะครับเพราะผมเชื่อว่าเลขชุดนี้วันนี้มันเข้าแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้ ตัวตัดออกก็ไม่ต้องไปสนมัน แล้วก็จะมีสูตรคงที่นะคงที่เนี่ยมันมีอยู่54 งวด54 งวดนี่ ผิดอยู่แค่ไม่ผิดเลยนะครับ9 0 1 2 3 4 5นั้นผมก็จะมาตัดออกครับ ไม่มี6กับ7แล้วก็8เนี่ย6 7 8เนี่ย ก็ตัดออกก็เหลือน้อยตัวลงไปอีกนะ แล้ววิธีการคิดของผมก็คือใช้หลักความคิดของผมเดิมก็คือ เลขที่เขาแม่นแล้วมาหลุด อย่างของย่าโมออกศึกนะครับงวดที่แล้วเนี่ยไม่มี9เห็นไหมวันที่1เดือนเมษา หลุด ดังนั้นงวดนี้มี3 4 5 9 3459ผมเชื่อว่ามาแน่นอนครับโฟกัสไม่ได้3459แล้วเรื่องของแอดมุกครับ แอดมุกนี่ตัดมาจากหนังสือเขาเรียกว่าจากใบเรียงเบอร์ กับหลุดมา2งวดทั้งที่มันเดินดีมายาวนานเป็นปีนะอยู่ๆก็หลุดมา2งวดเลยงวด73ก็หลุดพองวด99ออกเบิ้ลก็หลุดพองวดนี้มาได้2469 2469มาจับชนกันนะ มาได้3459ดังนั้น3กับ9เนี่ยชนกัน เอ้ยไม่ใช่4กับ9สิเนาะ ใช่ครับ4กับ9ชนกันครับ4กับ9กันดังนั้นผมจะเอา ของย่าโมออกศึกมาตัดก่อนนะ3459ย่าโมเนี่ย เขียนว่าย่านะ3459 3459อะไรที่ไม่มี3459เราก็ตัดออกนะครับ ตัดออก ไม่มี3459ตัดออกนะครับน้อยลงไปแล้วนะครับ3459ท่านจะเชื่อผมไม่เชื่อผมก็ได้นะ แต่ผมจะทำให้ดูเนาะ3459นี่ครับนี่ ตัดออก ตัดออก3459 9มี เนี้ยก็มาดูเมื่อกี้ตัดย่าโมไปแล้ว ก็เอาของแอดมุกนะเรียกว่าสูตรอะไรเนี่ย สูตร รวยเงินล้านมีเงินล้านใช้เนี่ย2469เขียนเอามุกแล้วกันนะแอดมุก ให้เกียรติท่านนะ2469 2469ก็มาตัดอีกนะฮะ03ไม่มี2469 2469เนี่ย09มี15ไม่มี2หลัก2มี หลัก6มี2469 245 9เด่นจังเลยงวดนี้เมื่อที่พูดแล้วฮะเมื่อกี้นะฮะมันชนกันใช่ไหมครับ เนี่ย3กับ4 3ไอ้4 4กับ9เนี่ยชน เนี่ยย่าโมเนี่ยชนเห็นไหม ตอนนี้ก็เหลือเลขไม่เยอะแล้วนะผมจะนับให้ดูครับเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ตอนนี้เหลืออยู่23ชุด23ชุดตรงๆนะตรงนะ ไม่ต้องกลับเพราะมันกลับไปในตัวแล้วนะ ทีเนี้ยใน23ชุดเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะ เราก็จะมาดู ของหลายๆคนที่เขา มีประวัติการให้แม่น เอาอย่างนี้นี่ คือที่ผมตามมาก็คือของพีระมิดเนี่ย ทุกๆงวดเนี่ย ทุกๆงวดเนี่ยก็เข้ามาตลอดเลยอยู่ๆมันหลุดงวดที่แล้วคือออกเบิ้ล99นั่นพีระมิดมีอะไรบ้างอยู่ในนี้นะครับ04พีระมิดมีไหม นะพีระมิดไม่มี04ก็ขีดออกไว้ก่อน09มีไหม ไม่มี14มีไหม 14ไม่มีเอา23มี25ไม่มี29มี แล้วก็63มี64ไม่มี65ไม่มี69มีนะครับ74 74 47ไม่มี79 97มี82 28 89 98มีครับ เอาหลัก9เนี่ยมันเยอะดี หลัก9ก็คือ90 90ไม่มี91 92มี93มี94 49ไม่มี95 59ไม่มี96มี97 97 79มี98 89มี เนี่ยก็ตัดลงไปอีกนะ ตัดลงไปเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยลบไปด้วย23ลบ9เป็นเท่าไหร่ล่ะเนี่ย ก็เหลือน้อยลงไปอีกนะครับ แต่ผมยังไม่ตัดทีเดียวเลยนะ มาเทียบกับ หลายๆคนที่ให้หวยแม่นๆ ก็มาดู ของ แอด พลอยนะฮะเจ้าสัวพันล้านนะคุณพลอยลี่เจ้าสัวพันล้าน นี่เขาก็เดินดีนะมีงวด55กับ73เนี่ยหลุดพอมาถึงงวดที่ถัดมา99ก็เข้า งวดนี้เขามี2ให้2958นะ2958ผมเชื่อว่าของแอดพลอยเนี่ยเข้ามานะ2958เดี๋ยวตัดนะ2958 2958เห็นป่ะตัวนี้เมื่อกี้แถม ของพีระมิดไม่มีอยู่แล้วก็ตัดออกไปเลย อันนี้ยังคาอยู่2958 14ไม่มี จริงๆผมชอบมาก14เอาไว้กันแล้วกัน แล้วก็23มี25 29 63ไม่มี64ไม่มี65 65นี่มีครับ69มี79มีครับ74เนี่ยตัดออก อันนี้ตัดออกไปเลยแล้ว79 82มีครับ89 91 9นี่มารวดเลย ครับน่าจะได้เหลือเลขเหลือน้อยตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ยังจะมีสูตรของอาจารย์พีนะ พีก็คือเอางวดที่มันหลุดนะ เนี่ยอย่างงวดนี้ก็ให้5 5793อันนี้เดินดีมาตลอด5793แต่ผมชอบมองตัวนี้4780เพราะงวดก่อนนั้นหลุด นั่นนะเอา4780มาดูนะครับ4780ของอาจารย์พีนะครับ4780ก็คือคงจะเหลือ09อยู่ 4780อันนี้หลุดไปเลย14นี่กันไว้นะ จริงผมไม่น่ารีบค่าออก14แล้วก็ ผมก็ นี่อะไรนะ4780 4780ตัดออก ตัดออกอันนี้หมดไปเลย4780 65ก็ตัดออก ตัดออก79ยัง4780 8 4780 4780อันนี้ไม่มี ไม่มี ก็ทำแล้วนะครับเหลือเลขอยู่ไม่กี่ตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลงให้ตรงนี้เนาะ ว่าได้เลขกี่ตัวที่ยังจะพอน่าลุ้นก็มี09ตัวกันก็คือ14ไว้เนี่ยกันนะ ทำไมถึงกันเพราะว่าผมคำนวณอีกวิธีการหนึ่งมัน14เด่นมาก แล้วก็ได้09เสร็จแล้วพอนี้ก็ตัดออกให้หมดไปเลยไม่มีแล้ว วิธีการทำง่ายๆคือการคิดหวยถ้าคิดแบบยุ่งยากมากนะบางทีไม่ถูกหรอกครับ มัน10 นาทีแล้วเนาะ อันนี้ก็ตัดออกมาได้79มาได้82มาได้89มาได้90เนี่ยกลับไปในตัวเลย90แล้วก็94ซึ่งไม่ค่อยเด่นใช่ไหมแต่ที่เครื่องหมายกระบาดข้างล่างไม่ค่อยเด่น ก็97 97ก็คือตัวกลับไปในตัวเลยนะ แล้วก็98ก็กลับสายก็เหลือเลขน้อยๆเองเห็นปะ เหลือเลขแค่นี้เอง1 2 3 4 5 6 7 8พร้อมกับกลับแล้วก็14 41ไม่ต้องไปกลับนี่คือตัวกัน นะ09นี่09นี่มันติด เลขกากบาทก็คือว่ามันมีบางสูตรที่ไม่เข้าก็ไม่ค่อยเด่น79นี่บริสุทธิ์82บริสุทธิ์89บริสุทธิ์ นี่ตัวนี้กากบาท94ก็กากบาท97ก็บริสุทธิ์98บริสุทธิ์นั้นเลขที่เด่นจริงๆเนาะเนี่ย แคปเอาไว้เลยนะเลขล่างที่เด่นจริงๆคือตัวนี้ นี่ครับเนี่ย79 82 89เนี่ยครับ ไม่ตรงกับใครไม่ชนกับใครแต่แนะนำให้ซื้อทั้งหมด ซื้อ09 90 79 97 82 89 98แล้วก็90 09เมื่อกี้แล้วก็กัน14ไว้ นี่นะครับ ในเลขที่ผมให้ไปนะเลขล่างที่ผมให้ไปให้หาซื้อลอตเตอรี่ ที่มีอยู่ตัวเดียวตัวที่ชนของผมตอนนี้ก็คือมีตัวนี้09ผมคำนวณแรกๆเลยนะ0990เนี่ย นะครับเลขล่างก็สำเร็จดังนี้นะครับดังนั้นท่านที่ขอบคุณท่านที่ชมแล้วก็กดติดตามขอให้ท่านมีโชคกับผมในวันนี้นะ เลขแค่นี้เองล่างนะล่าง ตรงๆนะฮะล่างตรง อ๋อตรงๆอันนี้เขียนชื่อผมแล้วกันพล ดล โชค พารวยเพราะว่าเดี๋ยวชอบมีคนเอาไปใช้ มีลายเส้น ของผมหน่อยนะ โอเคครับขอบคุณสวัสดีครับ